โอเคครับ
อ่ามาแล้วครับ สวัสดีครับอ่า วันนี้นะครับเราจะพาเพื่อนๆมารีวิวงานถังขยะเล็กๆน้อยๆหน่อยนะครับ งานถังขยะแบบนี้อ่ะมาดูกัน นะครับ งานถังขยะแบบนี้นะครับ ของเรา ส่วนใหญ่ตัวเนี้ยนะครับ ก็ลูกค้าจะใช้เป็นโครงเหล็กนะครับ แล้วก็มีตะแกรงเหล็กนะครับ แบบนี้เขาเรียกว่าตะแกรงอะไรครับ
เขาเรียกตะแกรงหักครับ
อ่าตะแกรงเหล็กหักนะครับ อันนี้จะใช้วิธี การเชื่อมนะครับ เชื่อมโดยการเชื่อมมิกนะครับ งานอันนี้คุณรับผิดชอบงานด้านไหนบ้างครับคุณตุ๊
ก็เชื่อมตะข่ายหักครับ แล้วก็ขึ้นโครงครับ
อ่า อ่า แล้วมันเจ๊งอะไรไปบ้างครับ มันเสียหายอะไรบ้างครับงานชุดนี้
มันก็มีเสียหายการ แต้มไปแรงก็ไม่ได้ครับ เราต้องให้ได้จังหวะครับ
อ่า ก็คืองานลักษณะแบบนี้เวลาเชื่อม
แล้วก็รอยโป๊รอยอะไรเนี่ยครับ
เวลาเชื่อมเนี่ย อ่า เนี่ยเชื่อมอย่างเงี้ย คือตัวตะแกรงชุดนี้มันบางมากนะครับ เวลาเชื่อมเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็มันก็เชื่อมไม่ค่อยติด มันจะทะลุนะครับ เชื่อมแล้วมันก็หลุด เชื่อมแล้วมันก็หลุดนะครับ ก็เลย อันเนี้ยก็มาเน้นย้ำว่าถ้าทำแบบนี้ หนึ่งเลยตะแกรงมันจะเสีย ใช่ไหมแล้วมันก็จะโดนความร้อนมันจะหด
ใช่
อ่า มันจะหาย ตะแกรงมันจะหาย อ่า ตามไปดูกันเลยครับ
ตามไปเลยครับ
นู่นกล้องกล้องแพะนี่เดี๋ยวกล้องยืนตรงนี้
กองแพนไปนู่นเลยครับ
กล้องหันไปดูนู้นครับว่ามีกี่ตัวครับ ตามนี้ อ่า ตอนนี้กี่คนดูเนี่ย ไม่มีใครดูเลยคนเดียว <laughs> อ่า ตามมาครับคุณตุ๊อ่า เดินตรงนี้เลย โอเค อ่า ตามมาเลยครับ อ้าว สวัสดีครับคุณบอย
สวัสดีครับ
สวัสดีคนทางบ้านหน่อย
สวัสดีครับผม
วันนี้ยังไงครับ คืออันนี้ ได้ทำงานชุดนี้เอาไว้
นี่
ใช่ไหม
ได้ครับผม
แล้วงานเสียอะไรบ้างครับ อันนี้บอกต่อหน้ากล้องไปเลยครับ ไม่ต้องอายครับทำเสียอะไรบ้างครับ บอกไปเลย
ทำเสียก็คือ มีแผ่นพลาดนิดหน่อยครับ
อ่า อันนี้นะครับ พี พี บอร์ดนะครับ คือลักษณะตัวเนี้ย เวลายิงเนี่ย บางทีเนี่ย เวลายิงใช้ดอกสว่านแทงเข้าไปเนี่ย เป็นน็อตปลายสว่านเนี่ย พอเจาะเข้าไปวืด พอวืดปุ๊บ มันจะเป็นยังไงครับ ช่วยบอกเพื่อนๆหน่อย
ก็จะเป็นรูครับมันจะเห็นรอยสีขาว
อ่า พอมันเห็นรอยสีขาวเท่ากับว่าแผ่นนี้มันก็ใช้ไม่ได้
ใช่ครับ
อันนี้คือ นะครับพลิกเล็กๆ แล้วเวลาเราจะแก้ไขเราจะแก้ยังไง
แก้ไขก็คือเราต้องเปลี่ยนสติ๊กเกอร์ใหม่ เปลี่ยนเปลี่ยนแผ่นใหม่เลยครับ
ได้ ได้ แต่ว่าเวลาที่เราไม่อยากให้มันทะลุเนี่ย เราจะทำยังไงดี
คือเราต้องมือนิ่งๆครับ
มือนิ่งๆ
ใช่ครับผม
อ่า ต้อง
เราต้อง
ต้องใจเย็นๆ
ใช่ครับผม
อ่า ต้องมีการเอา
ต้องใช้ความใจเย็นปราณีตนิดหน่อย
อ่า ก็เอาดอก เอาน็อตแทงเข้าไปก่อนทีนึง
ครับผม
อ่า โอเค อ่า งั้นตามมาดูตัวต่อไปเลยเพื่อนๆ ชุดนี้ทั้งหมดมีกี่ตัวครับเนี่ย
สามสิบครับ
มีกี่ตัวครับ
สามสิบครับ
อ่า เสียไปกี่ตัวครับ
ก็เสียไปห้าหกตัวครับ
อ่าสวัสดีครับอ่ากล้องไหนได้สวัสดีทางบ้านหน่อย
ครับ
นี่หัวหน้าแก๊งครับ
อันนี้คือคุณอะไรครับ
ยาครับ
นามสกุลครับ
คุณยืดครับ
อ่านี่บุญยืดครับทำเสียไปกี่ตัวครับพูดแบบแฟร์ๆเลยครับ
กี่ตัวครับ
อ่าเสียยังไงบ้างครับ
เจาะผิดครับ
อ๋อเจาะผิดมันเจาะยังไงมันถึงผิดช่วยอธิบายคนทางบ้านเขาหน่อย
เจาะสว่านไปผิดครับ
อ๋อสว่านมันดิ้นคือสว่านมันไม่ดีใช่ไหม
ไม่คือเรามันดิ้นครับ
สว่านไม่ดีหรือคนไม่ดีบอกทางบ้านเขาหน่อย
คนไม่ดีครับซื่อสัตย์ครับ
อ่ายอมรับผิดแล้วเอ่อรู้สึกว่าพ่นสีนี่รู้สึกพ่นสีประมาณแปดสิบกว่ารอบอ่ะอันนี้คือพ่นผิดกี่รอบบอกทางบ้านเขาหน่อยครับ
ก็ สี่ห้ารอบครับ
อ๋อสี่ห้ารอบโอ้โหกลัวสีเขาไม่ทนพ่นสี่ห้ารอบสีถังเท่าไหร่ครับ
สีถังหนึ่งก็
อ่าบอกทางบ้านเลยชัดๆเลย
ลิตรลิตรละแปดร้อยห้าสิบครับ
อ่าใช้ไปกี่ลิตรแล้วครับประมาณสามสิบลิตร
เก้าเก้าลิตรครับ
อ่าโอเคก็ประมาณนี้แหละเพื่อนๆเนี่ยงานทั้งหมดนะครับ อ่าก็ประมาณนี้แล้วก็มีชุดพวกนี้ อ่า อ่าแล้วก็มาดูนี้อ่าโชว์ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งว่าเราทำเอาไว้อ่าประมาณนี้เลย อ่าแล้วก็แพนกล้องไปดูนะครับด้านนี้ทั้งหมดที่เราทำไว้ ก็อ่ามันนี้เลย นะครับฝากเอาไว้แล้วกัน งานชุดนี้นะครับก็เป็นงานถังขยะนะครับก็ อาทิตย์หน้าน่าจะเริ่มกระจายทั่วกรุงเทพแล้วนะครับทีนี้ รีบรีวิวให้เพื่อนได้เห็นว่ามันเสียอะไรบ้างนะครับงานก็เป็นงานง่ายๆแต่ว่ามันบางทีมันก็ไม่ง่ายเสมอไปนะครับ งานอย่างเงี้ยงานยึดน็อตธรรมดาแต่ว่ามันก็มีพลาดกันก็ต้องแก้นะครับอ่าโอเคก็อันนี้เอาสิ่งที่พลาดที่ผิดมาบอกสู่กันฟังแล้วกันนะครับแล้วก็เผื่อว่าเพื่อนๆสนใจจะทำหรือว่าคุณลูกค้าสนใจจะทำก็ติดต่อเข้ามาได้ทุกช่องทางนะครับโอเคคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับไปแล้วสวัสดีครับกดปิดนะครับไปแล้ว กดปิดด้วย